พระพุทธเจ้าตรัสว่าในชาติก่อนเนี่ยเราเป็นนักเลง ชื่อว่าปุนาลิ ได้กล่าวตู่พระปัจเจกพุทธเจ้า ที่มีนามว่าสุรพี ผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ <coughs> ก็คือด่ากล่าวตู่อย่างนี้ให้ร้ายอย่างนี้เขาเรียกว่า กล่าวให้ร้ายพระอริยะ ที่เรียกว่าอริโยปวาทะด้วยและเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย วิบากนั้นนั้นเราท่องเที่ยวอยู่ในนรกเป็นเวลานาน ได้เสวยทุกขเวทนาแสนสาหัสหลายพันปีเป็นอันมาก ด้วยผลกรรมที่เหลือนั้นในภพหลังสุด เราจึงได้ถูกกล่าวตู่จากนางสุนทริกา นี่ นางสุนทรีเนี่ยกล่าวตู่พระพุทธเจ้า นี่กล่าวตู่อีกเรื่องหนึ่ง เอ่อเพราะการกล่าวตู่พระเถระ ในอดีตเนี่ย คือนามว่านันทะ สาวกของพระพุทธเจ้า คือเป็นพระอริยะแล้ว เราก็ท่องเที่ยวอยู่ในนรกสิ้นกาลนานหลายหมื่นปีหลายหมื่นปีนะ นี่พระโพธิสัตว์นะ ได้ความเป็นมนุษย์แล้วได้ถูกกล่าวตู่เป็นอันมากผลกรรมที่เหลือคือพอเป็นมนุษย์ก็ถูกกล่าวตู่ตลอด ผลกรรมที่เหลือมามาพบสุดท้ายเนี่ยนางกินจมานวิกาเนี่ย มากับหมู่ชนได้กล่าวตู่เราด้วยคำที่ไม่จริง ที่เชตวันเนี่ย มากล่าวตู่ว่าพระพุทธเจ้าทำให้ตนเองท้อง เราเป็นพราหมณ์ชื่อว่าสุตวา ชนทั้งหลายสักการะบูชาสอนมนต์ให้กับมานพหรือลูกศิษย์ห้าร้อยคนอยู่ในป่าใหญ่ ได้เห็นฤาษีผู้น่ากลัวที่ได้พิญญาห้ามีฤทธิ์มาก มาในสำนักของเรา เราก็รู้สึกเห็นไหมความตนีความกลัวทั้งหลายกล่าวตู่ฤาษีที่ไม่ประทุษร้ายและบอกกับลูกศิษย์บอกว่า ฤาษีพวกนี้ ไม่ประพฤติธรรมหรอกพวกนี้บริโภคกามเสพกาม เมื่อเราบอกเท่านั้นแหละพวกมนุษย์ก็เชื่อฟัง คือบรรดาลูกศิษย์ก็พากันเชื่ออาจารย์ใช่ไหม แล้วไปไงต่อทีเนี้ย เวลาไปภิกขาจารเนี่ยลูกศิษย์ไปไปไปบิณฑบาต ก็พากันบอกแก่ชนทั้งหลาย บอกว่าฤาษีตนเนี้ย <coughs> เป็นคนบริโภคกาม เสพกาม ด้วยกรรมนั้นน่ะ เห็นไหมว่า ในคราวต่อมาเนี่ยบรรดา บริษัทบริวารของพราหมณ์นั้นน่ะ ก็บำเพ็ญบารมีเวียนว่ายตายเกิดอุตตกนรกกันเยอะ อดีตพระเจ้าก็เหมือนกัน พอมาเป็นพระเจ้าในภพสุดท้ายเนี่ย ในคราวที่อยู่ที่เชตวันเนี่ยภิกษุทั้งห้าร้อยนั้นด้วย ก็มาได้เป็นได้บรรลุธรรม แล้วในคราวที่นางสุนทรีอ่ะ นางสุนทรีอ่ะเสียชีวิตเนี่ย ที่ไปวางแผนกันบรรดาพวก เอ่อ อาเจรกา พอไปวางแผนเบ็ดเสร็จปุ๊บก็ฆ่านางสุนทรีแล้วก็ไปหมกไว้ ที่คูวัดเชตวัน แล้วต่อมาก็เสแสร้งไปขุด พอขุดศพมาได้ก็เลย พากันประจานทั่วกรุงสาวัตถี แล้วก็บอกว่าพระพุทธเจ้า <coughs> และ <coughs> บรรดาสาวกทั้งหมดเนี่ย <coughs> มีพฤติกรรมต้องบริโภคต้องต้องเนี่ยประพฤติเสพกาม หรือว่าประทุษร้าย นางสุนทรีแล้ว แล้วเมื่อประทุษร้ายเบ็ดเสร็จแล้วก็เลยเอาศพไปหมกเอาไว้ คือโดนกันทั้งหมดเลย โดนใส่ร้ายตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงไปจน จนพระสงฆ์เลย ดูกรรมมันเที่ยงธรรมไหม